เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมนายยูฮู147นะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft เช่นเคย วันนี้เราจะไปเล่นเกม Minecraft กัน เซิร์ฟเลยนะครับผม ผมได้การลบทิ้งเซิร์ฟ เราเล่นมาเล่นเซิร์ฟ B อะไรเนี่ย BM ใช่ไหม ก็รอสักครู่นะครับ ขอตัดแป๊บ เอานะเล็กนะครับผมก็ได้ทำการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะไปเริ่มมินิเกมกันเลย ไปกันเลย ทางไหนทางนี้ทางนี้ มีเซิร์ฟอยู่ ขอเซิร์ฟเล่นสี่คน สี่คนอันไหนอันนี้ สี่คนอันเนี้ย เพิ่มเสียง เราสีอะไรเนี่ย แบบกูอึ้งแบบกูสีอะไร สีเขียวนะ What the fuck เราขอตัดแป๊บนึงถ้ามาแล้วก็มาครับผม เอาแล้วท่านผู้ชมนะครับผมได้ทำการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผม ก็รอเอาอีกแป๊บ ก็ขอตัดถ้าได้อีกแล้วนะครับผมเราได้ทำการ รอเป็นที่เรียบร้อยได้มา10 กว่าอันเอง ไม่คุ้ม รอเป็นชั่วโมง ได้มา10 กว่าอัน ไม่คุ้มมาก ขอโทษ ขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ ขอโทษที่ทำให้เธอ ต้องลา ความรัก ที่ฉันให้ เธอ นะครับผมท่านผู้ชมเพื่อนเราหายไปไหนอ๋ออยู่ตรงนู้นนี่ไง มึงตกกันฝั่งนู้นเหรอวะ แบบก็อัดคลิปมาเงียบ ทุกคนถามว่าเงียบห้องเหรอ โทษที ต่อมาทางนี้ก็เงียบดีนะเพื่อน ต่อเลย ต่อเลยนะ อันนี้กันไว้เผื่อตกวุ้ยเจือ เกือบแล้วนะ แบบกันเยอะๆ คนกดคลิป อาร์เจนตินา What the fuck คนนี้กลับบ้านยังดีกว่าไหม เพื่อนเราอยู่ตรงนู้นหนึ่งคน เหลือแค่ สองคนแค่นี้ แล้วกูต้องตายใช่ไหมโอ้โจกูไม่ตายด้วย คนมันเสียนจับ เราควรเอาบล็อกไว้เยอะๆ แล้วก็เอาดาบก่อนนะ อาร์เจนตินายังกลัวแล้ว ขอโทษ เรากดรัวๆ
มา
นี่ จะได้แบบขึ้นเรือแบบ professional channel อะไรของสักอย่างนี้แหละ แต่คลิปมันยาวเกินไป อ่ะอย่างเงี้ย แล้วเกิดเรามันจะอยู่ตรงไหน ถึงไหนของโลกมึงมากู มันไม่กล้ามา มันโดน มันจะบอกว่า ถ้ามากูจะโดนมา มึงต่อ มาดูมันจะต่อ เสียใจที่ ไม่มีธนูนี่แหละ ตีไป6 นาทีแล้ว แอบอยู่หลังนี้ดีกว่า ดูว่ามันทำอะไร ตายยัง นั่นไง ตีตีตี ตีตี ไอ้เหี้ยกูตกเลย แหลกด้วย โห ตายแน่ทีมกู ตายตายตาย ทุบเตียงยัง อ้าว จบเลย จบเลยนะครับโห มันทุบเตียงแล้ว ก็หลุดด้วย ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา บ๊ายบาย